เราจะอยู่ในป่า หน้าที่ของเราคือ ต้องตัดต้นไม้เพื่อไปทำฟืน หูในป่ากระต่ายเยอะแยะเลย เราจะตัดต้นไม้ใหญ่ เพื่อนำไปใส่กองไฟ หลังจากนั้นเปลวไฟเราก็จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แมปเราก็จะใหญ่ขึ้น เราจะสามารถสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆได้อีกมากมาย เราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้นาน และเราจะตามหาเด็กให้เจอให้ได้ ตอนนี้ ความคืบหน้าของเราอยู่ใน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไฟของเราได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆกำลังปรุงอาหาร แต่ตอนนี้เรายังไม่หิว เข้าสู่วันที่สองแล้ว เราได้ เราได้วันมาเพิ่ม เพราะว่าเราช่วยกันสร้าง เพราะว่าเราช่วยกันตัดฟืนใส่ในกองไฟ เราจะตัดต้นไม้ และนำต้นไม้ไปทำฟืน และเก็บต้นกล้าไปด้วย เราจะปลูกทดแทนต้นไม้ที่เราตัดไป เย้ ตอนนี้เราสร้างแผนที่ได้แล้ว เรามีแผนที่แล้ว เราจะได้รู้ว่าเด็กๆอยู่ที่ไหน เรายังคงเก็บฟืนต่อไป เก็บต้นกล้าไปด้วย เช่นเคย กระต่ายขนปุกปุยน่ารัก เต็มไปหมดเลย ป่านี้ช่างอุดมสมบูรณ์ยิ่งนัก โอ้โห เพื่อนทำสเต็ก เต็มไปหมดเลย โอ้ ท้องเริ่มหิวแล้ว เราขอกินหน่อย งำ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  อร่อยจังเลย เด็กที่หายไป ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเราต้องตามหาเด็กให้ได้ เรายังคงมุ่งมั่น ตัดต้นไม้ทำฟืนต่อไป ตอนนี้เป็นวันที่สองแล้ว เก็บเอาฟืน เพื่อนเราก็ขมักเขม้นเหมือนกัน ตัดต้นไม้ต้นที่สอง มองเข้าไปในป่า มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่มาก เย้ ตอนนี้เราได้อัปเกรดได้สร้างม้านั่งหัตถกรรมแล้ว เก็บฟืนต่อไป เย้ ได้สร้างเข็มทิศด้วย สร้างหน้าปัดดวงอาทิตย์ด้วย แล้วก็สร้างเตียงธรรมดา สร้างที่เก็บน้ำไม้ เพื่อนเราเป็นคนสร้าง เจ๋งไปเลย เรายังคงเก็บฟืน เพื่อเติมไฟต่อไป เราต้องช่วยกัน ตอนกลางคืนกำลังจะมาแล้ว เอ๊ะ อันนี้คืออะไร ลองเอาฟืนใส่ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ อันนั้นไม่ใช่ที่เก็บฟืน กำลังจะค่ำแล้ว ตอนนี้ไฟเราได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แมปเราก็ใหญ่ขึ้นแล้ว ตำแหน่งเด็กที่หายไป เด็กไดโนเสาร์ น่าสงสารใจเลย ไม่รู้โดนจับไปอยู่ตรงไหน น้องคงจะร้องไห้ คิดถึงแม่ มืดแล้ว บรรยากาศวังเวงน่ากลัวจังเลย แต่เราต้องมีภารกิจ ยังคงตัดต้นไม้ต่อไป มองไปรอบๆนะทุกคน เพื่อนๆก็กำลังขมักเขม้น นี่เสียงอะไร แล้วเพื่อนเราล่ะ เพื่อนเรายังอยู่ไหม เราต้องกลับแคมป์ไฟด่วน เพื่อนเรายังอยู่ เพื่อนเรากำลังส่องสายไฟมองหา แต่ก็หาไม่เจอ เราอยู่ตรงนี้นะดาด้า เราเก็บฟืน ส่วนต้นกล้าเราก็เอามาปลูกต่อ เพื่อนเราสองคนยังอยู่ครบ เช้าแล้ว ค่อยโล่งใจหน่อย เช้าวันที่สาม เรายังคงตัดต้นไม้ต่อไป เราได้จำนวนวันคูณสอง ตอนนี้เลยกลายเป็นวันที่สี่แล้วนะครับ เรายังคงตัดต้นไม้ เก็บต้นกล้า เก็บฟืน ตอนเช้าๆหมอกลงบรรยากาศดีมากเลย เราชอบจังเลยตอนเช้า ต้นไม้ยังเยอะเหมือนเดิม ตอนนี้สร้างตู้แช่แข็งได้แล้ว เราจะมีที่เก็บอาหาร เย้เย้เย้ เรายังเก็บฟืนไว้ ใช้ในยามจำเป็น เราจะสร้างกับดักหมี เพราะเมื่อคืนเราได้ยินเสียงแปลกๆ เราก็กลัวเหมือนกันนะ เราต้องป้องกันตัวเองไว้ เราจะวางตรงนี้แหละ โอ๊ะ แย่แล้ว เราเหยียบซะเอง แต่เราไม่ใช่หมีนะ เราจะไปเหยียบทำไม โอ้โห เรามีอะไรมากมาย เอ้ย อันนี้อะไร อัญมณีแห่งป่า เฮ้ เพื่อน เราไม่ได้ขโมย เราจะเก็บให้เพื่อนต่างหาก เราไม่ได้งอนนะเพื่อน เราไปตัดต้นไม้ดีกว่า ดาด้ากำลังสร้างเตียงเก่า ให้เราช่วยไหมเพื่อน ตอนกลางคืนกำลังจะมาอีกแล้ว เราจะต้องเก็บอัญมณีไว้ ค่ำแล้ว เพื่อนไม่ยอมให้เก็บ เอ้ย งงเพื่อนเหมือนกันนะ อันนี้คือเตียง ที่ไหนสักแห่งในป่าลึก เด็กๆยังคงร้องไห้ เราสร้างที่เก็บน้ำไม้แล้ว เฮ้ย สัตว์ประหลาด เพื่อนเราล่ะ เพื่อนเรา เพื่อนเรายังอยู่ไหม เก็บเก็บเก็บ เราต้องเก็บ แย่แล้ว ดูแผนที่ เพื่อนเรากำลังเก็บอาหารใหญ่เลย เสียงน่ากลัวจังเลย เราได้ยินเสียงนก จราจรปรุงสุก เรากินดีกว่า สเต็กปรุงสุก ตอนนี้เราหิว เราขอกินก่อน วันที่ห้า เช้าแล้ว ตอนนี้เราข้ามมาวันที่เจ็ดนะครับ เราขึ้นไปบนหอคอยดีกว่า เฮ้ย ไอหมาป่า แกตามฉันมาทำไม โอ้ย ไปดีกว่า กลับแคมป์ไฟของเรา มันตามมาไหม เอาวิ่งวิ่งวิ่งเรา กลัวเหมือนกันนะ แกจะตามฉันมาทำไม ไอหมาป่า มันตามมาไหม มันไม่มาแล้ว ตอนนี้เราหิวเราขอกินก่อน เราออกมาตัดไม้เหมือนเดิม เรายังไม่มีแววของเด็กเลย เรายังคงเก็บฟืนเก็บต้นกล้าไปเหมือนเดิม เอ๊ะ เพื่อนไปทำอะไรบนนั้น เราขอไปด้วยดีกว่า เฮ้ เหนื่อยเหมือนกันแฮะ อ๋อ มีไฟฉาย เราจะมาเอาไฟฉายดีกว่า เก็บไฟฉายไปหนึ่งอัน ไปใช้ตอนกลางคืน เฮ้ย เพื่อนสร้างอะไร โอ้โห หิมะตก เราขอไปเล่นหิมะก่อนนะ โอ้โห เราไม่ได้ เราไม่ได้เจอหิมะแบบนี้มานานแล้ว สดชื่นจังเลย มีบ้านร้างด้วย โอ้โห โอ้โห สนุกจังเลย หิมะขาวโพลนไปหมดเลย แต่เราต้องกลับแคมป์ไฟแล้วนะ คืนนี้เราต้องระวัง เราอาจจะถูกจู่โจม เรา เราต้องรีบกลับแคมป์ไฟด่วน ตอนนี้เราหิวเราขอกินสเต็กก่อน เพื่อนของเรากำลังขมักเขม้นเลย โอ้ เพื่อนกำลังสร้างหม้อหุงข้าว เจ๋งไปเลย เฮ้ย เสียงอะไรน่ากลัวจัง เราไม่ชอบเสียงแบบนี้ อันนี้คือเหรียญ เราต้องเก็บเก็บค่ำแล้ว เราต้องช่วยกันเก็บ ตอนนี้เราจะสร้างเตียงดี เก็บสตู สตูที่เพื่อนทำไว้ ผิวหมาป่า ตอนนี้ฝนตกแล้ว เอ้า ช่วยกันเก็บ ฝนตกและฟ้าร้องน่ากลัวมาก โอ้โห ฝนตกแรงแล้ว เราต้องเก็บผิวหมาป่าไว้ไหนเนี่ย โอเค เราเก็บอาหารหมดแล้ว เรียบร้อย พ่อค้าสัตว์จะมาถึงวันนี้ พ่อค้าสัตว์ต้องการตีนกระต่าย มอเชล ฉันอยากได้ตีนกระต่าย ยังไม่ได้เลย กล่องอะไรเนี่ย ยังไม่มี อันนี้ก็ไม่ใช่ เราเดินวนไปวนมาหลายรอบแล้ว กลับมาที่เดิม เราเก็บไปดีกว่าไว้เป็นอาหาร กระต่ายมอเชล เอาไปย่าง ปรุงสุก ตอนนี้เราหิวขอกินก่อน โอ้โห พ่อค้าต้องการเท้ากระต่าย แต่เราไม่มี เฮ้ย นี่ไง อยู่ข้างล่าง เราเจอแล้ว มันเยี่ยมมาก เราได้มาแล้ว เราจะเลือกกระสอบดีแล้วกัน เอาไว้ใส่ของ ได้รับมาแล้ว เจ๋งมาก เอ้ย พ่อค้า ผิวกระต่าย เราได้ขวานที่ดีมา เราจะไปสร้างเตียงที่ดีกัน เอาไปตัดต้นไม้ดีกว่า เก็บฟืน เก็บต้นกล้า ตอนนี้เข้าสู่วันที่สิบแล้ว ต้นไม้ใหญ่เรายังตัดไม่ได้ ขวานเรายังไม่ดีพอ มืดแล้ว น่ากลัวจังเลย ทำไมมืดเช่นนี้ เสียงอะไร น่ากลัวจังเลย เฮ้ย เจ้ากระต่าย เราปลูกต้นไม้ เราต้องเข้าแคมป์ไฟ ขอเติมพลังก่อน ตอนนี้เราหิวมากเลย เผื่อมีอะไรตอนกลางคืน เราจะได้มีแรง บรรยากาศน่ากลัวมาก เราจะสร้างกับดักคน เราเริ่มกลัวแล้ว หลังจากเมื่อคืนเราได้ยินเสียงแปลกๆ โอ้นกฮูก น่ากลัวจังเลย เราได้ยินเสียงนกฮูก เพื่อนเราอยู่ข้างบน เราส่องไฟไปรอบๆ ดาด้าเสียชีวิตแล้ว เพื่อนเรา เด็กที่หายไปได้รับการช่วยเหลือ เย้ ข่าวดีในข่าวร้าย แต่เพื่อนเราเสียชีวิต เราต้องพาเพื่อนเรากลับแคมป์ไฟ เข้าสู่วันที่สิบเอ็ด โหเพื่อน เราจะช่วยให้เพื่อนกลับคืนมา เราจะช่วยให้เพื่อนฟื้นชีพคืนมา เย้ เพื่อนได้ฟื้นคืนชีพแล้ว เยี่ยมไปเลย เรามาช่วยกันต่อ ภารกิจของเราสำเร็จแล้ว เด็กได้กลับบ้านแล้วเรียบร้อย เรายังดูแผนที่ เราต้องการเที่ยวต่อ เราต้องมีชีวิตอีก เก้าสิบเก้า คืน เราขอไปรอบๆหน่อยนะ ตอนนี้วันที่สิบห้าแล้วนะทุกคน โอ้ ดอกไม้ อุ้ย มีเหรียญ ขอเก็บเหรียญหน่อย เฮ้ย นี่มันกระดูก เราต้องทำอะไรสักอย่าง โห น่ากลัวจังเลย เฮ้ย มันมีกันสองคน ทำไงดี